สวัสดีครับ มาพบกับโฟ KRsmartCar วันนี้ครับ นี่ Revo สิบประตูเตี้ย ซิงซิงเลยนะครับ จะส่งลงล้อให้แล้วเรียบร้อยครับ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะ เลขไมล์น้อยด้วยแค่ สี่หมื่นเก้าพัน โลครับ งบราคาสุดประหยัดครับผมเดี๋ยวจะมาจัดโปรโมชั่นให้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ นี่หน้าใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ ตัวหน้าหมูป่าก็จะได้งานโครเมียมโดยรอบนะครับผมแล้วก็จะได้เป็นนี่สีดำเงานะครับ ตรงกระจังหน้าข้างในอ่ะเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันก่อนเลยนะครับคันนี้เดี๋ยวให้ราคาพิเศษด้วยนะอ่า ก็รถพอดีจะเอามาขัดล้างทำสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ พอดีจอดเปื้อน อ่ะมาดูกันใกล้ๆได้เลย อันนี้เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์สองพันสี่นะครับ ก็ถ้าจะเอาฝาครอบเครื่องแจ้งมาครับ เดี๋ยวใส่ให้อ่ะลองดูแผ่นเพจครับแผ่นเพจด้านนี้ครับผม นี่ ปีอะไรเอ่ย สองพันยี่สิบ นี่ครับชัดเจนน็อตแก้มน็อตฝาไม่แกะไม่ถอดนะคันนี้ก็มีอุดระบบ อี จี อาร์ มาแล้วนะครับผมแล้วก็ remap ใช้งาน อ่าอุด อี จี อาร์ remap ใช้งานมาแล้วนะครับผมแล้วก็มีเป็นท่อเลสหน้าเพลานะครับ อีก เส้นหนึ่งนะครับผม อ่ะเดี๋ยววนดูรอบตัวรถกัน มาครับก็คันนี้คันนี้ใส่แม็กใหม่ยางใหม่ให้แล้วครับ ชุดหนึ่งเป็นล้อเวลนะครับ ข้างหน้าหน้าเก้าครึ่งหลังสิบครึ่งนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นยางสองสี่ห้าสี่สิบห้านะ ข้างหลังก็จะเป็นยางสองเจ็ดห้าสี่สิบนะครับ แล้วก็ใส่คิวล้อเพิ่มเติมให้นะครับ นี่ล้อไม่ยื่นไม่ล้นครับ เข้าด่านได้ อ่า มีก็แค่เรื่องอาจจะท่ออย่างเดียว นะครับ ที่มันแบบฟอดแฟตฟอดแฟตอยู่ อ่ะเรามาดูภายในด้านนี้กันนะครับผม
ถ้าท่อไม่ชอบนี่เป็นไงบ้างครับพี่ปุ๊
ถ้าจะเอาท่อเดิมเลยก็แจ้งมานะ แต่ว่าอยากขายแบบนี้นะครับ อยากขายแบบนี้
มันซิ่งไป
ใช่ครับ ก็คือรถมันซิ่งมาแล้วนะครับผม
ลูกค้าไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้ว
ใช่ออกไปก็คือเติมมันขับอย่างเดียวเลย ซิ่งได้เลยนะครับ รับประกันก็มีให้นะ แล้วก็นี่ครับ มีเป็นพรมหมากรุกนี่ ใส่ให้ครบโดยรอบนะครับ เบาะที่นั่งสวยๆ คอนโซลหน้าสวยๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็มีหัวเกียร์แต่งแบรนด์ของน็อตนะ แล้วก็สี่ประตูเตี้ยได้ Eco Mode Power Mode มาแล้วนะครับผม อ่ะนี่ครับเบาะที่นั่งด้านหลัง นี่ เห็นแบบนี้มีใบ cer นะครับ ใบ cer การันตีจาก Google Inspection มีให้เรียบร้อยนะครับผมนี่ปูพรมหมากรุกอย่างดี แล้วก็ถึงจะมีพรมหมากรุกนะครับผ้ายางผมก็ให้นะ ไม่ใช่ว่าเอ้ย มีพรมหมากรุกแล้วผ้ายางไม่ให้ ผมให้นะครับ ผมให้หมดเลย งบประมาณราคาโดนใจแล้วก็มีเป็นแม็กไลเนอร์นะครับ อันใหม่ใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมอ่ะมาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ นี่ด้านท้ายก็ดูซิงๆหน่อยนะครับจะทรงลงล้อนะครับคุณลูกค้าโลโก้โครเมียมอยู่ครบนะ อ่า ไฟทรงไฟท้ายนี่ติดครบทุกดวงทุกจุดนะครับ เปลี่ยนให้แล้วนะครับผม อ่ะแล้วก็มาดูด้านนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ นี่สติกเกอร์ Z Edition อยู่ครบนะ นี่ครับ โอเค แล้วก็อันนี้จัดส่งแล้วลงล้อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปล้างขัดเคลือบเงาให้ แล้วก็มีท่อหน้าเพลาตามที่แจ้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวแวะมาดูด้านนี้กันสักนิดหนึ่งนะครับ มีเก็บ detail ตัวนี้มาด้วยนะ นี่ครับนิดนึง นี่ตัวครอบกรประตู โตต้านะ ใช่ครับ อ่ะ เอา เอาด้านไหนต่อดี
เอาเดี๋ยวเป็นด้านคอนโซลครับพี่บุ๊ก
อ่ะ ได้ครับผม
โชว์กันหน่อยว่าของเรารถเป็นไงนะไม่น้อยไหม
อ่ะ ได้ครับ ขออนุญาตสตาร์ทรถเลยแล้วกันนะครับ นี่ พอจะขู่ๆแฟตๆหน่อย นี่คันเร่ง
เหยียบสนุกไหมพี่บุ๊กคันนี้
คันเร่งตึงๆเลยนะครับ
นี่รายการรายการ
นี่ boost มาไวเพราะเทอร์โบเดิมนะครับ อ่ะ เลขไมล์อยู่ สี่หมื่นเก้าพันโลนะครับ นี่ โอเค แล้วก็มีวัด boost หน้าน้ำมันนะครับผมสามห้าปอนด์นะครับ แต่ว่า boost จริงๆ วิ่งก็อยู่ประมาณสิบห้ายี่สิบประมาณนี้นะถ้าถ้าสามห้าเทอร์โบเดิมน่าจะกระเด็นกระดอนแน่นอนครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับผมก็จะมีเป็นจอเครื่องเล่น นะครับ touch screen เดิมศูนย์นะ รองรับ Android Auto Apple CarPlay เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ กล้องถอยไม่มีนะ เพราะว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นอยู่เป็นตัว N ที่เครื่องสองพันสี่นะครับ ระบบแอร์ปรับ manual จูนมือนะครับ ช่องชาร์จไฟสองช่องนี่ หัวเกียร์ซิ่งในแบรนด์ของ น็อต นะครับ แล้วก็ระบบ Eco Mode Power Mode ใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะมีเป็นเก๊ะ นะครับ เก๊ะบนเปิด
บุ๊กเซอร์วิสครบไหมครับ
เก๊ะล่าง book service มีครบครับนี่อยู่ในนี้เลย สมุดคู่มือ เต็มเล่มนะครับ โอเค ขออนุญาตจับรถสักครู่หนึ่งเดี๋ยวสรุปให้ฟังกันนะครับผม
เดี๋ยวเปิ้ลดับรถพี่บุ๊ก
ก็
เห็นไหมเสียงท่อนะ
อ่าจะเล้าๆหน่อยนะครับ ก็เรื่องของความละเอียดเนี่ยก็คือก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวไปบ้างแล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็คือให้ดูโครงสร้างดูอะไรเรียบร้อย แต่วันนี้ จะให้ดู เรื่องของ โปรโมชั่นอ่า
เราอัปเดตโปรโมชั่นมาให้ใหม่ด้วยนี่
ใช่ครับ ก็ ตอนแรกนะครับผมที่เคยรีวิวไปรถคันนี้ราคามันอยู่ประมาณ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหม แล้วก็วันนี้ราคาหน้าร้านปรับลดลงมาให้แล้วครับ เหลือ สี่แสนหนึ่ง หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ย้ำรุ่นนะ REVO สองจุดสี่ เอ็น ที สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาเลขไมล์สี่หมื่นเก้าพัน โลครับ จัดทรงลงล้อเรียบร้อย ทุกอย่างทำให้หมดแล้วเรียบร้อยนะครับ และสุดพิเศษเฉพาะคลิปนี้นะครับ คุณลูกค้ามีเครดิตนะครับ ลูกค้ามีเครดิตนะ ซื้อเงินผ่อนครับ ผมลดเพิ่มให้อีก สองหมื่น บาทครับ จาก สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ออกรถก็ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณสัก เจ็ดพัน กว่าบาทประมาณนี้นะครับผม
เดี๋ยวงี้พี่ปุ๊ก ปิดประตูเลยแล้วขับโชว์ลูกค้าหน่อยดีกว่าอ่า
อ่ะได้ครับผม ได้ครับ
ปิดประตูหน่อยครับ
อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาด้วยกันก็ได้นะ ข้นมาด้วยกันก็ได้นะครับ
โอเคึ อ่าครับเพราะว่า ไหนๆก็ไหนๆอะรถซิ่งเนี่ยการใช้งานมัน แอบซิ่ง
อ่ะ ได้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวให้ พี่หมีของเรา เดี๋ยวขึ้นด้านหลังเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ผมให้ราคาแล้วนะ เดี๋ยวจะว่าเราไม่ให้โปร
ให้ราคาและตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทดสอบครับ
นะครับ
ว่ามันถึงแอบซิ่งเนี่ยมันก็ยังขับเดิมๆแบบนิ่มๆเลยนะ
ใช่ครับ เนี่ยออกตัวไม่ไม่ ไม่ไม่เด้งไม่กระเด้าอะไรเลยนะ เนี่ยก็คือเนี่ยค่อยๆปล่อยขาออกนะครับ
อ่า
ไม่ได้เติมคันเร่งเลยนะ เนี่ยเราก็ปล่อยขาออกไป
นะ
นี่แล้วก็เติมคันเร่ง ไม่มีกระตุกไม่มีกระเด้าแน่นอนนะครับ ใช้งานง่ายนะครับผม เพราะว่ายังอยู่ในเวทรถใช้งานอยู่นะครับ
รถใช้งานบ้านหลังถนน
ใช่
อย่างนี้ดีกว่า
รถบ้านหลังถนนวิ่งสบายครับ ก็ถามว่า remap ใช้งานนะมันมีปัญหาไหม ก็ถ้า แบบไม่ได้จูนจนเกิน limit อย่างเงี้ย ก็คือ มันใช้งานได้ตามปกติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อัตราเร่งมันก็จะดีกว่าเดิมนะครับผม อาจจะลองถอยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะปิดคลิปกันในรถวันนี้นะครับ
เนี่ยเดี๋ยวถอยจะรู้เลยว่ารถคันนี้มันกระเด้าไหมเนี่ยส่วนใหญ่นะ
ยังไม่สั่นนะ
ไม่สั่นเลยนะ
ไม่สั่นไม่สั่นนะครับ อ๋อพอดี รถช่วงนี้ออกข้างนอกไม่ได้นะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าข้างนอกช่วงนี้รถเยอะ นะครับ โอเคโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ คุณลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ นะครับ รุ่น เอ็น ที ได้จอทัชสกรีนนะครับ เลขไมล์ สี่หมื่นเก้าพัน โล เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ จัดส่งลงล้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ผมจากราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้นะครับ ย้ำนะว่าคุณลูกค้าที่ซื้อผ่อนเครดิตดี ผมลดเพิ่มเติมให้อีก สองหมื่น บาทครับ เหลือเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ อาจจะว่าลดไม่จริงนี่ นี่ราคาสคบนะครับ
ที่ราคาที่เหนือไปคือราคาแบ่งกันใช้ไปเลย
ใช่ครับผม เหลือ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ก็สนใจครับติดต่อมาได้ที่ KRsmartCar ทุกๆช่องทางได้เลยครับผม แล้วก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปมีรถอะไรมาจัดโปรโมชั่นให้แบบนี้ ฝากติดตามไว้ด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ